ไปหากันต่อพี่น้องลุยต่อครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับ ครับผมมื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเลาะทุ่งนาครับมาหาแหย่ไข่มดแดงคือเก่าละครับผม มื้อนี้หนุ่มน้อยจะมาหาเลาะแหย่แถวเถียงนานะครับบ่ได้ไปไกลครับผมมาเลาะเมืองแถวเถียงนานะครับว่าสิมีบ่ครับผมครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามชมปิดกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยเลยนะครับไปถาลุ้นตาชมนำกันเลยนะครับ นี่ครับผม ห้างน้ำกกม่วงพี่น้องม่วงอกล่องครับนี่ เดี๋ยวมาลองแง่มึงนะครับว่ามันสิไข่บ่พุ่น มึงบกม่วงเด้อครับอุ้ย เป็นปุ่มเป็นแซงอยู่ครับผมพุ่นน่ะ โอ้ยม่วงกระโดกดกเด้อครับพี่น้อง พุ่นบกม่วง โอ้หน่วยอุ่นตูนเอ็นเต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาแง่มึงห้างมดแดงเฮาครับ ว่ามันสิไข่บ่พี่น้องอยู่น้ำต้นม่วงครับ ครับ ก็ต้องตรงไว้แล้วลองแง่มึงพี่น้อง ไข่บ่ อืมไข่น้อยนะครับผม โอ้ไข่ใหญ่ก็มีพี่น้องปนกันครับปนกันกับไข่น้อยข้าวสารครับผม พุ่นละครับ มีไข่น้อยครับผม นะครับ อ่ามาเทมึงน้ำกันครับผม เทมึงครับ สิหมานไข่ใหญ่บ่พี่น้องหรือมีแต่ไข่น้อยครับ โอ้ ไข่ใหญ่เห็นอยู่ครับพี่น้อง อืมเห็นครับ โอ้ไข่ใหญ่ก็มีอยู่ครับ นี่บ่หลายดอกครับเทออกพี่น้องมันจะแตกก่อนครับผม เก็บใบใหม่ออกนะครับ โอ้ยมีหอดแมงไหม้แมงเดือมแมงจีนูนหน่อยพี่น้องเอ้ย มดแดงเพิ่นคาบขึ้นไปถึงห้างนะครับ แมงจีนูนพี่น้องนี่ ครับเอิ้นคาบแมงจีนูนขึ้นไปพี่น้อง ครับ แม่เพิ่นไต่ออกครับผม อ่ะครับ ฟัดแม่ออกพี่น้อง อื้อ ลมพัดย้อนกลับพี่น้อง พุ่นนะ เก็บแมงไม้ออก ครับผม นี่ เทแล้วพี่น้อง เบิ่ง ไล่แม่ออกแล้วครับผม ไข่ตรงก็เห็นขาวๆงามๆอยู่นะครับ โอ้ย ลมพัดมาพี่น้อง คือเย็นสบายเลยครับผม เย็นโชยๆเลยพี่น้องเอ้ย ลมพัดมาครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มีลมพัดมาเย็นสบายพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องบ้านท่านผู้ชมเป็นจั่งใดแน่นะครับ ร้อนอ้าวหรือว่าฝนตกหรือว่ามีลมพัดมาบ่ครับผม บ้านหนุ่มน้อยก็ร้อนอยู่ครับ แต่ว่าก็ มียังมีลมพัดมาให้อยู่นะครับผม นี่ครับ ครับ เดี๋ยวไปเทใส่กระตากันนะครับผม มาเทลงกระตากระจาดพี่น้อง นี่ละครับ เทรอบแรกเฮาพี่น้องมันหมานอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวไปหาแง่กันอีกพี่น้องไป โอ้ ปนไข่หน่อยพี่น้อง อีกรอบสองนำกันครับ เอ้ย เมืองเทรอบสองเฮาสิหมานบ่พี่น้อง เฮาสิได้ไข่ใหญ่บ่นะครับ เดี๋ยวมาเมืองนำกันพี่น้อง โอ้ย สารุ่นนำกันครับผม อาด รอบสองเฮามีไข่ใหญ่อยู่ตัวครับผม เอ้ย หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ย พุ่นน่ะ แป้งใส่ครับ แป้งใส่ โอ้ย อันนี้หนุ่มน้อยแง่อยู่ต้นม่วงเถียงนาหนุ่มน้อยเด้อครับผม นี่ โอ้ย บ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ พุ่นน่ะ โอ้ย มึงแม่เพิ่นไต่ออกฟังยาวๆพี่น้องเอ้ย ถือแป้ง ฟังยาวๆออกพี่น้องพุ่น โอ้ย พุ่นน่ะ หาอยู่หากินแล้วครับผม หาแย่ไข่มดแดงคือเก่าแล้วครับ วิถีชีวิตชาวบ้านเฮานะครับผม ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตามบ้านป่าครับผม นะครับ หาอยู่หากินครับ ไข่มดแดงครับพี่น้อง ของแซ่บอาหารตามฤดูกาลนะครับ อาหารชั้นสูงเด้พี่น้อง บ่สูงจังได้อยู่เทิงต้นไม้พุ่นครับผม <laughs> มาครับผม ฟัดไล่แม่ออกพี่น้อง โอ้ย ไข่ใหญ่ก็มีอยู่ ไข่น้อยก็มีนะครับ ปนกันพี่น้อง โอ้ย ไข่น้อยก็งามงามพี่น้อง ขาวงามครับผม ไข่เม็ดข้าวสารนะครับ โอ้ย บ่ บ่เป็นไข่แดงเด้อพี่น้อง บ่ได้มีปนแม่ดำนะครับ บางเทื่อมันก็สิมีแม่ดำปนนะครับผม แต่ว่านี่บ่ได้เป็นแม่ดำ บ่ได้เป็นแม่แดงเด้อครับ มีแต่ไข่น้อยขาวๆเลยพี่น้องเอ้ย กับไข่ใหญ่เฮาพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ มึง ฟัดออกมาแล้ว โอ้ย ขาวจูนพูนเลยพี่น้อง พุ่น อวยสวยอยู่ งามๆเลยครับ สุดยอดเลยครับผม ไข่มดแดง ครับ ครับ อันที่ใส่กระตาพี่น้อง รอบสองเฮา เอ่อ ได้ตื้มกันอยู่พี่น้องพุ่นนะ สวยๆเลยครับข้างนี้ห้างบักย้ายหนึ่งพี่น้อง ครับ ไข่อยู่นะครับผมนี่ ห้างบักใหญ่หนึ่งครับ ไข่อยู่ครับห้างนี้ไข่อยู่ เดี๋ยวเรามาคอยเคาะเอานะครับผม มันอยู่ เอติดกับงาม่วงพี่น้อง มันแง่ยากแน่นะครับผม เดี๋ยวคอยเคาะเอาผม มันไข่อยู่ครับ คอยแง่เอานะครับผมนะครับผม เทนำกันอีกรอบนึงครับ อ่า มาเมืองรอบนี้หมานบ่พี่น้อง เอ้ย หมานไข่ใหญ่พี่น้องเมืองบ่นะครับ แป้งห้วยก่อนครับผม ปาด ไข่ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง โอ้ย พุ่นนะครับ ครับ ไข่เจออยู่ อ่า แป้งใส่ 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 ครับโอ้ย ไล่แม่นออกครับผม โอ้ยมื้อนี้คือลมดีแท้น้อ ลมพัดฝนบ่ครับ เห็นว่าจะมีพายุเข้านะครับทางแถบ ภาคอีสานพี่น้อง จังหวัดอุบลครับ บ้านหนุ่มน้อยครับผม แต่ว่าหนุ่มน้อยบ่ได้อยู่ในตัวเมืองหรอกครับ อยู่แถบชนบทนะครับ บ้านนอกนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอออยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมโอ้ยลมพัดมาแรงๆครับ โอ้ย เทรอบนี้หนุ่มน้อยก็หมานอยู่นะครับผมโอ้ยไข่ใหญ่ นะ โอ้ยสั่นให้แม่เพิ่นออกพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นไต่พังพึกๆพี่น้องพู้น โอ้ย มดแดงเฮาครับผม ครับฟัดแม่ออกพี่น้อง เมืองฟัดแม่ออกจากไข่แยกออกจากกันนะครับ แม่เพิ่นก็ปล่อยให้ไปเฮ็ดรังต่อไปครับผม เอาแต่ไข่เมื่อพี่น้อง แม่แดงบ่เอาครับ ฟัดแยกออกพี่น้อง แม่แดงให้ไปเฮ็ดรังต่อพี่น้อง พุ่นนะมึง ไข่ใหญ่พี่น้องอุ้ยพุ่นนะ ปนกับไข่น้อยเม็ดข้าวสารนำพี่น้อง งามๆเลยครับ ยำแตกพวดพวดได้นี่พี่น้อง ของแซ่บครับของแซ่บของหากินยาก ไข่มดแดงแล้วครับผม ไอ้ครับเทใส่กระตานะครับผม เทใส่กระตาครับรอบนี้งามๆด้วยพี่น้อง โอ้ยยังสวยยังสวยครับผม นะ ไปหากันต่อพี่น้องลุยต่อครับผม มาครับแย่เมืองอีกก่อนนะจักห้างพี่น้อง อยู่ข้างเฮือนนี่แหละครับ ข้างนี้พี่น้องเทื่อมันไข่นะครับผม แล้วกลับมาหอดบ้านแล้วครับผมหอดเฮือนแล้วครับ ลองแย่เมืองพี่น้องเทื่อมันไข่ครับผม ดูไข่บ่นี่แต่ก็ต้องตกอยู่พี่น้อง อ้อ กองอ้อยเงาะอยู่พื้นเลยบัดตี้ดิ ปาด คือเป็นสภาพแบบนี้เนาะโอ้ย มดแดงกับ ห้างจากห้าง ต้องกระลุดโอ้ยพุ่นนะ พุ่น ห้างมาหลายเด้พี่น้อง พุ่นแต่ว่ามัน มันห่างหลายนะครับผม เดี๋ยวมาเทออกมึงนะครับว่า มีใครบ่พี่น้อง พี่น้องมึงมึงมึงห้างนี้มันใหญ่โพดโพดแถวพุ่นนะอุ้ย ห้างหมึกใหญ่นึงครับผม เออห้างหมุนแดงห้างนี้ห้างหมึกใหญ่นึงครับ อ่ะครับผมมาเทน้ำกันอีกจักรอบก่อนพี่น้อง รอบนี้ เป็นจังไดครับมาทารุ่นน้ำกันพี่น้อง มีไข่ใหญ่บ่ล่ะนี่ รอบนี้บ่หลายดอกครับ แง่มีแต่ห่างๆพี่น้องเอ้ยแง่อยู่นี่กกม่วงข้างเฮือนนี่ครับผม เที่ยวพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับโอ้ มาหอดเฮือนมึงแง่กกม่วงข้างเฮือนพี่น้อง มึง ไล่แม่นออกก่อน นี่ครับ หน่อยนึงพี่น้องเอาไปใส่กันนะครับผม ครับ นี่ ไปใส่กันเพื่อได้ก้อยพี่น้อง นะครับ เทออกพี่น้อง โอ้ มามึง พอได้ก้อยบ่พี่น้อง เทออกมึงครับผม นี่ครับ ผลงานการแย่ไข่มดแดงของหนุ่มน้อยมือนี้ครับผม นะครับผม พอได้ก้อยอยู่นะครับผมไข่ตรงๆก็มีอยู่ครับผม ไข่หน่อยข้าวสารก็มีนะครับเม็ดข้าวสารงามๆพี่น้องแต่ว่าไข่ใหญ่เฮาก็ มีหลายอยู่ครับผม ครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้หนุ่มน้อยนำเนี่ยเด้อครับผมฝากกดติดตามให้นำเนี่ยเด้อครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนำนะครับผม ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ